สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ วันนี้ทางช่องจะพามาพบกับ ต้นลูกปืนใหญ่หรือว่า ต้นสาละลังกาค่ะ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันว่าต้นสาละเนี่ย มาจากซึ่งก็จะเป็นข้อถกเถียงกันเป็นประจำค่ะ
พุทธประวัติหรือไม่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ
บางคนก็บอกว่า
ต้นสาละลังกาเนี่ยที่จริงเรียกว่า
เป็นต้น พุทธประวัติศาสตร์
ต้นลูกปืนใหญ่
ที่จริงไม่ใช่ค่ะ
ก็ลักษณะพืชต้นนี้เป็นไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ผลัดใบเปลือกสีน้ำตาลใบเดี่ยวค่ะ
คนละสาระ กับที่พระพุทธเจ้า ซึ่งสาละลังกา พืชต้นนี้เป็นไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ผลัดใบเปลือกสีน้ำตาลใบเดี่ยวออกเวียนสลับ
แล้วก็ ดอกของเขาก็จะมีสีชมพูอมเหลืองและแดงกลิ่นหอมแรงกลีบดอก
ตามปลายกิ่ง
4 ถึง 6 กลีบ
รูปใบหอกสลับปลายแหลม
แข็งและหักง่ายค่ะ
โคน
ส่วนลูกเขาก็จะ
มนขอบใบ
โต เขาก็เลยเรียกว่าลูกปืนใหญ่ค่ะ ผิวสีน้ำตาล ลูกโตเลยล่ะค่ะ คนละสาระกับ ตำนานพระพุทธประวัตินะคะ
เดี๋ยวรอบหลังทางช่องจะเอา ลูกของลูกปืนใหญ่เนี่ยมาผ่าให้ดูว่าข้างในลูกจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะที่เข้ามารับชมทางช่อง ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ